ยนี่โอเคบอโอเคเฮ่เฮดตรงไหนคือคือเฮ่เฮตามเฮดตามใจน้องเลยโอเคอ่ะหนึ่งสองสามน้อยกินหน่อยคืออะไรกินขนมอะไรสบายดีทุกคนขอตัหัทุกคนขับสื้อซังนั่งบริษัทแมวไม่ขอไว้ก่อนแม่จะกินขนมหวาน เราจะพาไปซื้อบุไปซื้อแบบไปซื้อกับบุต้องกินเก๋ข้าอยากได้ต้องให้จังไหนไม่ต้องพาไปทบทีมไปซื้อแน่อ้ยซื้อ้าดีๆเอ้อได้องพาเราีมไปซื้อแน่มีเงินเท่าไหร่เชียเอน้องพาไปมีมันนี่เดี๋ยวให้มันนี่เย S 1> <S 1> <S <S อ่ะไอ้น้องมีอยู่ใบค้วายนะจะจ่ายได้ไหมขนมในน้องแต่วสงง่ายะ่ะลองไปบัองอันนี้คนน้องอยา่าไมอสิพาน้องครับทิมไปซื้อขนมอยูา่าอปี๊ซิฮะทำยัง สบายเดียวเดี๋ยวครับพีมอะไรสบายดีทุกคนขอต้อนทุกคนของซูซองน้องผลิตสอดชาแนลทับทีมมานี่มาในการทับทีมอันหล่ออันหล่ออันหล่อโดยเนาะมืาอนี้เขากับมาลินเี่งานเมตู้เนาะอยู่อุกมุ้งเดินมาเดิมาห่าอ่เดี๋ยวมาเนี่จะพาทุกคนนั้นมามาเบิ่งหานเนาะเพราะว่า เงินเมตู้ที่ว่าอยู่มุงเนาะจะใกล้กับแคมป์ของซึ่งแคมป์ของข้ามไปก็จะเป็นฟาร์ไทยเนาะซึ่งอันนี้เขาจะเอิ้นว่าบ้านเอียงเนาะบบจื้อแล้วทุกคนขั้นจื้อบุพิตกับเอาโบาจื้อเดี๋ยวสิถามเอาซะเ,เนาะไปย่างไปก่อนทุกคนไปเลยกำลังย่างโลคันไหนฮะมันรู้อรอของไหนหอยู่ทางไหนมีสมองมีรพิมยาแทนเนาะทำไมแม่ทับพิมเคยมากินเดียดอยู่ค้านี้ทับพีมเห็นของเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวอนตาเดี๋ยวพมพาไปพี่อนานะเออไปไปไป้ไปเลได้ไปคอยยางด้วเดี๋ยวฝนตกเยอตกกิ้งไง่มาเลยตกกิ้งไห่มาหัวแตกเออกิ้งแก้วแกวแกวแกเลยแกววนเระวังเด้อบอกตัวเองค่ะมีการเป็นห่วงไอ้แดงระวังเด จับมือกันจับมือกันเดี๋อดอของเขาไปเจอแล้วเขา<อ><อ>ของนีไปซ<อ>ะดีทั้งหลายพูดเมนบาแต่พิ้พเขาไปเขาจะพักไม่เป็นไรแบรงของลินก่อนล่ะสิได้บอลนางคิตตี้บอลนางคิตตี้จะไปทำแมนเป็นการเดินอุตาก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวของเล่นเล่นของเล่นบอลของเล่นน้อยอ๋อยี่บอลของน้อยน้ำนนตแต่มมนอ,น,อน,ตน้องอยากไปลินหาด พาไปค่ะเดี๋ยวพาไปค่ะไปค่ะเราจะย่างลงหาดก,กันจังใดนี่เราจะลงหาดยางยังไงอ่ะน,นั่นน่ะสิทางลงนะคพี่น้องพองงี่มันลงไม่ได้มันลงไม่ได้เราต้องไปลงตรงนั้นน่ะมหนูนกว่าพี่น้องหนูควจะบูดนะนอยกว่า เว้าไทยเป็นเป็นมึงไหมเป็นอย่างเือว่าภาษาไทยเป็นเออน้องกับครูเอย์ค่ะไทยแล้วเออน้องกับว่าภาษาไทยเป็นบอกทัพทีมมันจะเปียนทัพทีมคือว่าภาษาไทยเป็นทัพทีมเบิรงแต่ไทยทัพทีมเบิรงแต่ไทย yes yes ภาษาอังกฤษทัพทีมคือพวกว่าเป็นพิมพ์ฝนไทยใตเลาวิมพ์อ๋อพอเรพิมพ์อยู่กับคนไทยแต่น้อยเนาะแต่ก่อนป้าป้าพูดเนาะเพิ่นอยู่วันนั้น ปรุดปพุดอยู่เมืองอย่างปอเคปุกเคยเห็นหาดบอเคยแต่เคยมาล้วก็โดูห็นบออันนี้น้ำลงเน้ะหาดก็จะกว้างเติบเอเเ้าวลงอยากพาิมมาหาดนะยูนี่โอเคบอโอเคเฮเฮ็ดตังไหนฮฮเห็ดเ็ต่ำเฮ็ดตมใจน้องเลยโอเคอะหนึ่งสองามชิพานาง่ะ ทั้งคืนเลยแล้วเราจะพานางลงไปเบิงน้ำอยู่หาดก็ได้ไปซ้ำไมแล้ว <c oughs> กวา